เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ Pay to Win Top Up ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน Pay to Win Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok X Next Generation นั่นเองครับ ในคลิปนี้นะฮะเราก็จะมาอัปเดตกิจกรรมกันครับผม ซึ่งกิจกรรมรอบนี้เนี่ยต้องบอกนะครับว่ามันเป็นการ rerun กิจกรรมของปีที่แล้วเนี่ยกลับมาแล้วก็เพิ่มของรางวัลนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาค่อยๆดูกันหน่อยนะฮะบทสวดแห่งจันทรานะครับผมนี่เมื่อเข้ามาแล้วก็จะมีหน้าต่างประมาณนี้ขึ้นมานะครับผมอ่ะระยะเวลากิจกรรมนะครับก็เริ่มตั้งแต่วันนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่เลยก็คือ ยี่สิบสาม มีนาคมนะครับไปจนถึงวันที่ สี่ เมษายนเวลาตีห้านะดูดีๆ เพราะฉะนั้นก็ตีไปว่าวันที่ สาม เมษายนละกันนะครับซึ่งก็จะเป็นวันที่อัพ patch ใหญ่ของเกมนี้ด้วยนะฮะทีนี้เรามาดูกันนิดนึงนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมอันแรกด้านซ้ายนะครับผมอันเนี้ยขอพรในช่วงกลางวันนะครับจะได้รับไอเทม damage สูงต่อ เอ็ม วี พี ที่ใช้สำหรับออกล่ายามราตรีนะครับอันนี้เนี่ยก็คือให้เราไปทำ quest ก่อนครับผมนี่มันจะมี quest ขึ้นมาแบบนี้เนาะอ่าแล้วก็พอเราคุยคุยคุยเสร็จปุ๊บนี่อ่าเดี๋ยวผมทำ quest ให้ดูเลยปั๊บ พอทำ quest เสร็จนะครับเราจะได้เป็นเหมือนกับท่าทางการขอพรมาทุกคนอ่ะโอเคเดี๋ยวเรากดปั๊บ นี่เห็นไหม มันจะได้ท่าทางตัวนี้มานะครับท่าทางการให้พรนะครับผมกดใช้ไปเลยนะครับพอใช้เสร็จแล้วเนี่ยเขาเนี่ยจะให้เรานะครับเอาไอ้ท่าทางตัวเนี้ยมาใช้ที่กลางพรนะครับผมอ่ามันจะมีท่าทางอยู่เดี๋ยวผมหาก่อนนี่ ปั๊บนี่เห็นไหมพอใช้เสร็จปุ๊บ เราก็จะได้ของมาโดยอัตโนมัติเลยนะครับซึ่งของที่เราจะได้ก็จะมี Drop of Moonlight ซึ่งเป็นไอเทมที่เอาไว้ตีบอสเนาะอ่าก็คือถ้าเราใช้ตอนกลางวันนะครับผมอาจะสร้าง damage ศูนย์จุดห้า ต่อ เอ็ม วี พี มินิที่เลือกไว้ อันนี้คืออ่าใช้ตอนกลางคืน แต่ว่าตอนกลางวันเนี่ยมันจะได้ buff อะไรเพิ่มเติมนิดหน่อยนั่นแหละนะครับแนะนำว่าให้ใช้ตอนกลางคืนนะครับผมเพราะว่ามันจะเอาไว้ทำให้เราตีบอสอะไรอย่างเงี้ยได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ cooldown ตัวนี้จะมีเวลาอยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมงนั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นของที่เอาไว้ส่ง gift ให้กับเพื่อนของเราคู่รักของเราอะไรแบบนี้นะครับผมอ่ะอันนี้ก็คืออีเวนต์แรกไม่มีอะไรมากนะครับเพื่อนๆสามารถมานี่ได้นะครับผมอ่ามากดตรงนี้ดูของแลกของได้นะครับผมอ่าแล้วก็มาดูตรงนี้ก่อนนะครับว่ามันทำได้กี่ครั้งกดตรงอะไรเอ่ยตรงนี้นะครับเขาจะมีบอกว่าไอตัวนี้นะครับผมนะในช่วงเวลาอีเวนต์ทำ quest ก็จะได้อ่าปลดล็อกท่าทางตอนแรกใช่ไหมในช่วงอีเวนต์เมื่อให้พรที่พรเทล่าจะได้รับของรางวัล Exclusive และได้แค่วันละสามครั้งอ่ามันได้สามครั้งนะตรงนี้เดี๋ยวผมลองทำอีกครั้งซิมันได้จริงป่าวะสามครั้งนะปึ๊บ ท่าทาง อ่า นี่ครั้งที่สองนะครับ ครั้งที่สองได้ขวด stamina มาด้วยนะครับผม อ่ะ อีกรอบหนึ่งสิ ปั๊บ ครบเรียบร้อยครั้งที่สามนะครับ ก็คือทำได้ทั้งหมดสามครั้งต่อวันนะครับ ในส่วนนี้นะฮะ ทีนี้เรามาดูกันนิดนึงนะครับ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีกในรายละเอียดตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าหลังจากใช้ไอเทม Moonlight Fragment จะจัดวางธงหนึ่งชิ้น ผู้เล่นสามารถไปเก็บได้หลังจากเก็บจะได้รับไอเทม Drop of Moonlight โดยธงนี้มี limit การเก็บ ซึ่งแต่ละคนเก็บธงได้เพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น เก็บธงสูงสุดที่คนละสามครั้งต่อวันนะครับ อันนี้เราต้องมีคนที่ได้ธงแบบนี้นะนี่เห็นไหมมันจะมีธงแบบนี้ อันนี้คือของคนอื่นมาวางไว้นะอ่าผมก็เดินมาเก็บนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่อ่าเจอธงแบบนี้เราก็สามารถเก็บได้เลย มันจะได้ไอตัวไอเทม Drop of Moonlight เอาไว้ตีบอสได้นะครับ ประมาณนี้นะอ่าหลังจากใช้ไอเทม Drop of Moonlight ในตอนกลางวันจะเพิ่ม buff ให้ตนเองนะครับ แต่ว่าอ่าถ้าใช้กับ เอ็ม วี พี Mini ตอนกลางคืนจะสร้าง damage และเพิ่ม buff ให้ตนเองด้วย ก็คือเอาง่ายๆใช้ตอนกลางคืนดีกว่านะครับผมอ่ะส่วนด้านขวานะครับ ออกล่ายามราตรีอันนี้ก็จะเหมือน quest ปีที่แล้วเลยนะครับ ก็คือ quest ที่อ่าเราตีบอสตอนกลางคืน แล้วมันมีโอกาสที่จะปล่อยร่างแยกของบอสออกมา คล้ายๆกับบอสหมอกนั่นแหละนะครับผมอ่ะจริงๆ ตอนนี้ที่ผมอัดอยู่มันไม่ใช่ตอนกลางคืนนะเลยอาจจะให้เห็นไม่ได้นะครับเนี่ยเขาจะบอกไว้ว่าในช่วงตอนกลางคืนของอีเวนต์นะครับบอส เอ็ม วี พี แล้วก็มินิจะกลายพันธุ์หลังจากฆ่า monster อ่าฆ่าบอสแล้วมีโอกาสอัญเชิญร่างแยกออกมา ร่างแยกจะ refresh ในตำแหน่งสุ่มของแผนที่หลังจากผ่านไป สิบ นาที เมื่อฆ่าร่างแยกแล้วจะได้รับวัสดุแลกเปลี่ยนสำหรับร้านค้าจันทรา เพื่อนำไปแลกของรางวัลหมอกเทสนะครับผมอ่าแต่ละคนจะได้รับ drop จากร่างแยกของ เอ็ม วี พี และเข้าร่วมรับรางวัลได้แค่วันละ สาม ครั้งเท่านั้นนะครับผมโดยไม่กระทบต่อรางวัล เอ็ม วี พี ด้วยก็สิทธิ์ก็จะแยกกันนะครับช่วงกลางคืนในเกมเมื่อใช้โอดินฆ่ามอนนะครับจะได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นด้วยนะครับในแต่ละวันหากใช้โอดิน Blessing ในโหมด auto จะ drop วัสดุพิเศษของอีเวนต์นะคุณต้องผูกสัมพันธ์กับเพื่อนก่อน จึงจะมีการ drop นะ ซึ่งมี limit การ drop ต่อวันด้วยนะครับก็ เอาง่ายๆก็คือจำกัดโอดินนะครับ limit การ drop นะครับเนี่ยก็จะมีบอกว่าอันนี้ สองร้อย ชิ้น Night Dumpling ยี่สิบห้า ชิ้นนะครับผมอ่าแล้วก็อ่า gift ให้เพื่อนได้ด้วยนะ ส่ง gift ให้เพื่อนเราได้ด้วยนะครับ อันนี้คือจะเป็นเพื่อนที่เราผูกสัมพันธ์ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งอ่ะเดี๋ยวขอย้อนกลับไปตรง เอ็ม วี พี ก่อนนะฮะ เอ็ม วี พี เนี่ยถ้าเราถึงช่วงเวลากลางคืนเมื่อไหร่ปุ๊บ ให้เรามาดูที่กระดานนะครับ ให้เรามาดูที่กระดานปุ๊บเนี่ย จริงๆ ถ้าตัวไหนที่มันจะเกิดร่างแยกเนี่ย มันจะมีไอคอนขึ้นมาตรงนี้นะอ่ามันจะมีไอคอนขึ้นมาตรงนี้ แล้วหลังจากที่สมมุติว่ามิดเทสแล้วกันนะ สมมติว่ามิดเทสตอนกลางคืนเกิดปั๊บ พวกเราไปลุมฆ่าปั๊บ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 หลังจากที่ Mistress ตายปุ๊บอีกสิบนาทีจะมีบอสอีกตัวหนึ่งเกิดขึ้นมาใน map Mistress เลยให้เราไปล่าแล้วก็จะมีลุ้นของได้ต้องบอกก่อนนะว่าปีที่แล้วเนี่ยผมก็ไปล่ามากิจกรรมเนี้ยได้การ์ดบอสนะเว้ยได้การ์ดบอสนกฮูกมาโคตรดวงดีนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมไปล่ากันนะครับนี่ก็เป็นเหมือนอีเวนต์พิเศษที่ทำให้บอสเนี่ยเกิดมากขึ้นแล้วก็ทำให้ผู้เล่นได้ได้ลุ้นของมากขึ้นนะครับผมอ่ะทีนี้กลับมานะครับผมที่หน้านี้นะครับเมื่อกี้เขาบอกว่าให้เราเนี่ย ผูกสัมพันธ์ใช่ไหมอ่าผูกสัมพันธ์กับเพื่อนนะครับผมก็คือจะเป็นในแถบที่สามนะอันนี้เนี่ยก็ให้เราเลือกผูกสัมพันธ์กับเพื่อนหนึ่งคนที่เราเล่นด้วยกันนะครับผมก็สามารถที่จะอ่าเลือกได้หนึ่งคนเนาะยกเลิกไม่น่าจะได้นะครับผมซึ่งพอผูกแล้วเนี่ยนี่จะมีเงื่อนไขการผูกอยู่ว่าเอ้ยเลเวลต้องมากกว่ายี่สิบห้าเท่านั้นหนึ่งตัวละครจะผูกสัมพันธ์กับเพื่อนได้มากสุดแค่หนึ่งคนเท่านั้นนะเมื่อส่ง gift Exclusive ให้เพื่อนในแต่ละวันจะได้รับไอเทม Exclusive ของอีเวนต์ด้วยนะครับในช่วงเวลาอีเวนต์สามารถรับรางวัลได้สูงสุดสามสิบหกครั้งหากส่ง gift หลังจากสามสิบหกครั้งจะได้รับเฉพาะค่าประทับใจเท่านั้นนะครับผมอ่ะเราสามารถส่ง gift ให้คู่รักของเราได้นะครับโดยใช้ไอตัวเนี้ยเห็นไหมไอที่เราได้มาเมื่อกี้จากการทำท่านะฮะเรากดปั๊บเรากดปั๊บส่งไปส่งไปนะครับพอส่งเสร็จปุ๊บ นี่เห็นไหม ในหน้าระบบมันจะบอกเลยว่าคุณได้นี่เห็นปะนี่คือได้จากการส่ง gift นะตรงนี้คือได้จากการส่ง gift ล้วนๆอ่าแล้วก็โผล่ขึ้นมาแล้วครับแบบนี้เลยซึ่งไอเทมสองชิ้นนี้เนี่ยก็จะเป็นไอเทมที่เอาไปแลกของในร้านหน้าร้านจันทราของในหน้าร้านจันทราก็จะมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีส่วนปากนะครับผมที่มีเอฟเฟกต์ในการเพิ่มจำนวนที่ตั้งขายตลาดกลางสองชิ้นนะครับก็ใช้แลกตามนี้เลยแล้วก็จะมีของเก่านะครับ Astral Life โฟร์ อันนี้ก็จะเป็นตัวเพิ่มน้ำหนักนะครับสองร้อยนะฮะแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับปากอันเดิมนะฮะก็จะเพิ่มอ่าเขาเรียกว่าอะไรโอดินนะเร็วขึ้นเวลายืนในเมืองนะครับก็ของเดิมนะสองอันนี้ของเก่าให้กับคนที่อาจจะเล่นไม่ทันหรืออาจจะเป็นเซิร์ฟใหม่ๆนะครับผมแล้วก็จะมีพวกฉายาต่างๆนะครับผมก็สามารถลองดูได้ว่ามันปลดอะไรนะเออมีร้องเพลงแห่งจันทรากับระบำดาบเงาจันทราอ่ะโอเคเดี๋ยวเราลองไปดูกันหน่อยนะครับผม โอเคร้องเพลงแห่งจันทราเหรอ ขอเลื่อนดูแป๊บหนึ่งนะฮะโอ้โหนี่นี่เลยปลดล็อก M Attack หกสิบ แล้วก็ M Def หกสิบ ระบำดาบ P Attack หกสิบ P Def หกสิบ อ่าอันนี้ก็ลองเลือกดูได้นะถ้าเกิดใครเป็นสายกายก็เอาระบำดาบถ้าเกิดใครเป็นสายเวทก็เอาร้องเพลงนะครับแค่นั้นเลยนะครับคุณก็จะได้ตรงนี้ไปก็ถือว่าดีนะมันปลดล็อก stat ให้เลยอ่ะเออเนี่ยอ่ะเราก็มาแลกได้เพราะว่ามันจะใช้สองร้อยอย่างละสองร้อยไอตัวนี้นะครับผมอ่ะแล้วก็ไอเทมใหม่นะครับหนึ่งกะรัต diamond นะครับซึ่งอันนี้แลกได้ยี่สิบครั้งนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นอัญมณีที่สดใสนะฮะแล้วก็ให้เราเนี่ยเอาไปขายเพื่อแลกกับเซนีจำนวนมากนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะลองแลกมาขายให้ดูแล้วกันปั๊บ หนึ่งอันกดไปเลยนะฮะอ่าที่เหลือเนี่ยก็จะมีเป็นพวกกล่องอัปเกรดนะฮะก็จะมีอัปเกรดไปถึงขั้นห้าเลยนะครับแล้วก็จะมีกล่องออฟแมวนะครับผมออฟแมวก็ยาวๆไปนะครับผมมีตัวนี้ด้วยตัวย้ายออฟอะไรพวกนี้ด้วยนะครับแล้วก็ หินตีบวกนะครับหินตีบวกก็สามารถที่จะแลกได้เหมือนกันนะครับก็มีหินตีบวกเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือแต้มกิลนั่นเองนะครับนี่คือของแลกทั้งหมดในกิจกรรมนี้แต่กิจกรรมนี้หลักๆเราจะเน้นการตีบอสให้ให้ลุ้นของมากกว่านะครับผมอ่ะเมื่อกี้หนึ่งกะลัด diamond เราลองเอาไปขายดูซิว่าเราจะได้ตังค์เท่าไหร่นะฮะโอเคปั๊บ ห้าแสนนะฮะช่วยลดปัญหาเซนนีให้กับเพื่อนๆนะครับ <laughs> ก็สามารถเอามาขายได้นะครับผมตัวนี้นะเอามาขายปั๊บก็จะได้ห้าแสนนั่นเองนะฮะประมาณนี้เลยนะถือว่าทำเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วนะฮะโอเคตอนนี้เรา ผูกสัมพันธ์กับเพื่อนเสร็จแล้วเรารู้เรามีของแลกอะไรบ้างเราตีบอสอะไรเป็นแล้วนะครับมันจะมีอันที่สองอีกนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นบทนำพรจันทรานะครับซึ่งเอาง่ายๆตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็คือการทำ quest นะครับ quest เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับก็คือ quest ส่วนตัวแล้วก็ quest เพื่อนนั่นเองนะครับ quest ส่วนตัวก็คือ quest เราเนี่ยแหละนะครับส่วน quest เพื่อนก็คือ quest เพื่อนที่เราผูกสัมพันธ์ด้วยนะครับอ่ะอ่านข้างล่างนิดนึงเพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับจะ reset quest ที่ไม่สะสมในช่วงเวลาอีเวนต์ตีห้าของทุกวันนะครับเอาง่ายๆ quest ไหนที่เป็น quest รายวันนะมันก็จะรีให้ทำใหม่เออเพิ่มเติมขึ้นมาทุกวันตีห้านะครับข้อสอง quest เพื่อนหลังจากผูกสัมพันธ์กับเพื่อนแล้วเมื่อทำ quest สำเร็จจะได้รับความคืบหน้าของ quest นะครับก็คือต้องผูกสัมพันธ์ก่อนนะครับ quest ตรงนี้ก็ quest ส่วนตัวไม่น่าจะยากมากครับก็จะเป็นการ login นะครับการใช้ท่าทางอ่าเมื่อกี้ผมก็ใช้ไปแล้วก็กดรับหน่อยแล้วกันนะฮะอ่าแล้วก็เคลียร์ดัน โอ เอ็กซ์ Stamina คือมันเป็นสิ่งที่เราต้องทำอยู่แล้วนะเคลียร์ quest board นะฮะกำจัด monster หมื่นตัวทำ guild order ซื้อขายคริสตัลในตลาดกลางนะครับผมไอ้พวกนี้น่าจะเป็น quest สะสมนะค่า เอ็ม วี พี ใช่ไหม สามหมื่น ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า quest สะสมหรือเปล่านะครับผมอ่ะก็ไปทำกันนะครับส่วน quest เพื่อนก็จะมีใช้ Odin Blessing สี่พัน เคลียร์ดันหกครั้งเติมเงิน หนึ่งหมื่น อ่ะอันนี้น่าจะสะสมเออ quest สะสมอ่ะอันนี้น่าจะใช่เพราะว่าพอเราทำเสร็จมันน่าจะโผล่ขึ้นมาโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้เป็นของที่เอาไปแลกกับ เอ็น พี ซี ใช่ไหมแล้วก็จะได้แต้มอันนี้ครับ ค่าความจริงใจนะฮะ <laughs> ซึ่งค่าความจริงใจเนี่ยถ้าเราเก็บครบหนึ่งร้อยแต้มนะฮะเราก็จะได้เป็นตัวนี่ครับผมกรอบอวตารนะครับผมถ้าเราเก็บครบสามร้อยเราจะได้เป็น Rice Dumpling สาม อ่า หกสิบชิ้นนะครับแล้วก็เก็บครบห้าร้อยเราจะได้เป็นกรอบแชทนะครับเก็บครบเจ็ดร้อยนะฮะเราจะได้เป็นแถบเพื่อนนะครับผมเก็บครบเก้าร้อยก็จะได้ตัวนี้นะฮะขนมนะฮะเก้าสิบชิ้นและก็เก็บครบ หนึ่งพันสองร้อย จะได้เป็นแฟชั่นอันใหม่นะครับที่เพิ่ม limit ของน้ำหนัก สองพัน นะฮะเท่ากับ วี ไอ พี เลยนะอันเนี้ยตึงอยู่นะเอออ่ะเดี๋ยวเราลองดูหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับพวกแฟชั่นที่มันเข้ามา นี่ โอ้โห โคตรเฟี้ยว <laughs> เพิ่ม limit น้ำหนัก สองพัน เลยนะครับ ชิ้นนี้นะฮะ ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับ แล้วก็จะมีอันใหม่ที่เข้ามาก็คือจะเป็นปากตัวนี้เนาะ อ่า โอเค เป็นผ้าปิดปากนะครับ ที่มีเอฟเฟกต์ของการตั้งขายตลาดกลางบวกสองนะครับ แต่ว่าก็เป็นปากที่เป็นรูเดียวอยู่ดีนะครับผม อ่ะ โอเค ก็น่าจะหมดแล้วนะครับสำหรับอีเวนต์นี้นะฮะ อ่ะ สรุปง่ายๆก็คือมาทำท่าขอพรนะครับ วันละสามครั้งได้ของ แล้วก็ได้ อ่า ได้ของไปตีบอสในตอนกลางคืนนะครับ ไปตีบอสตอนกลางคืนนะครับ มีบอสร่างแยกออกมา แล้วก็ อ่า ถ้าเราล่าก็มีโอกาสได้ของอะไรทั่วๆไปนะครับผม แล้วก็อย่าลืมเก็บพวกธงด้วย ถ้าเกิดเจอธงเนี่ยเก็บได้วันละสามครั้งนะครับ เผาโอดินนะครับ เผาโอดินก็จะมี อ่า จำกัดด้วยนะครับ วันละสองร้อยกับยี่สิบห้าชิ้นนะครับ ผมก็อย่าลืมไปเผาโอดินกันนะครับ แล้วก็อันนี้ทำ quest ทั่วๆไปนะ อ่า แต่ว่าต้องผูกสัมพันธ์กับเพื่อนเราก่อนนะครับ แล้วก็ทำ quest ไป อ่า ช่วยๆกันนะครับ ให้ถึง หนึ่งพันสองร้อย แต้ม คิดว่านะ อันนี้ผมไม่ได้คำนวณนะ แต่ หนึ่งพันสองร้อย แต้มเนี่ยคิดว่าต้องเติมอยู่แล้วนะครับผม อ่า แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการผูกสัมพันธ์กับเพื่อน ก็อย่าลืมส่งกิฟต์ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าสูงสุดเนี่ยได้ สามสิบหก ครั้งนะ ก็จะได้ของมาแลกเยอะแยะมากมายที่ร้านค้าตรงนี้เลยนะครับผม นี่ตรงนี้เลยนะครับ ก็มาแลกกันได้นะฮะ ของที่คุ้มๆเนี่ยผมว่าเอาแบบระยะยาวก็จะเป็นพวกฉายาเนาะ อ่า ฉายาก็จะระยะยาว แล้วก็พวกของอัปเกรดเนี่ย ถ้าเกิดเหลือๆก็มาแลกได้นะ ส่วนแฟชั่นอันนี้ก็แล้วแต่ความชื่นชอบของแต่ละคนละกันนะครับผม โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าผมพูดอะไรผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม แล้วก็ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเกี่ยวกับคลิปของ Super Novice นะครับผม สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ